สวัสดีครับวันนี้จะมาเพิ่มเติมกับอุปกรณ์ที่ผมใช้ ร่วมกับโปรแกรม REW นะครับคราวที่แล้วเราได้พูดถึง อุปกรณ์หลักๆที่ควรจะมี ที่ใช้ร่วมกับโปรแกรม REW นะครับอุปกรณ์สำคัญตัวหนึ่งก็คือไมโครโฟนนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้ว REW เนี่ยเขาจะมี ไมโครโฟนที่เขาแนะนำก็คือ UMic 1 นะครับของ Mini DSP ซึ่งมีขั้วต่อแบบ USB นะครับซึ่งใช้งานง่ายก็เพียงต่อตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์ นะครับก็สามารถใช้วัดเสียงได้เลยร่วมกับโปรแกรมนะครับแต่ทีนี้ เนื่องจากผม มีอุปกรณ์ซึ่งมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพียงไปซื้อไมค์ผมก็เลยซื้อไมโครโฟนที่เป็น ขั้วต่อแบบ XLR มานะครับไมโครโฟนขั้วต่อแบบ XLR มีราคาตั้งแต่1,000ผมจะใช้รุ่นถูกหน่อยก็ประมาณพันต้นๆนะครับจนกระทั่งรุ่นสำหรับมืออาชีพซึ่งมีความไวและความละเอียดในการวัดที่ความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับราคาหลักหมื่นก็มี 20,000 ก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เรางบประมาณที่เรามีนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูเว็บไซต์ของ Room EQ Wizard นะครับเราจะพบว่าเขาแนะนำอุปกรณ์ที่เป็น Input รับสัญญาณเสียงจะเป็นไมค์อยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับก็คือไมค์ USB ในที่นี้ เขาแนะนำเป็น UMic 1 นะครับของ Mini DSP อีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น Dayton Audio EMM6 นะครับ ซึ่งเป็นไมค์มีขั้วต่อแบบ XLR กรณีนี้ต้องใช้ร่วมกับ Audio Interface นะครับเพราะว่าไมค์รุ่นนี้จำเป็นต้องมี mic preamp นะครับ แล้วก็ Phantom Power นะครับ ดังนั้นต้องมี ตัวแหล่งจ่าย ไฟให้กับไมโครโฟนถึงทำงานได้นะครับ ส่วน ในเว็บไซต์ก็จะแนะนำอุปกรณ์ที่เป็น Audio Interface ในที่นี้จากรูปก็จะเห็นว่าเขาแนะนำตัว Steinberg UR22 นะครับ MK2 หรือไม่ก็ตัว Scarlett Solo นะครับ ส่วนที่ผมใช้ก็จะเป็นยี่ห้อของ Behringer นะครับ เรามาดูการต่อสายสัญญาณนะครับกรณีถ้าเราเลือกใช้ไมโครโฟนที่เป็นขั้วต่อแบบ USB ก็จะสามารถต่อ สายใช้สาย USB ต่อตรงเข้ากับโน้ตบุ๊กของเราได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ สายสัญญาณ HDMI นะครับในการส่งสัญญาณ หรือในการสื่อสารระหว่างซอฟต์แวร์มาที่ AV Receiver นะครับแล้วก็ตัว Receiver ของเราก็จะกระจายเสียงมาที่ลำโพงแต่ละ Channel นะครับซึ่งเป็นการต่อวงจรแบบง่ายๆถ้าเราใช้ไมค์ที่เป็น USB นะครับ ส่วนอีกกลุ่มผู้ใช้กลุ่มหนึ่งก็คือเขาจะใช้ไมค์ที่เป็นขั้วต่อแบบ XLR นะครับจำเป็นต้องมี Sound Card หรือว่า Audio Interface ในการรับสัญญาณ Analog เข้ามาประมวลผลนะครับ แล้วก็จะแปลงสัญญาณส่งไปผ่านทางช่อง Output นะครับ เข้ามาตัว AV receiver AV receiver ก็กระจายสัญญาณไปที่ Channel ต่างๆ ไปที่ลำโพงต่างๆ ในการวัดเสียงนะครับแต่นี้จะเป็นวงจรคร่าวๆที่ทำให้เห็นภาพนะครับ ถ้ามาดูอุปกรณ์ กรณีถ้าเราเลือกใช้ไมค์ RTA ที่เป็น XLR นะครับ เราก็จะมีไมค์อยู่ 1 อันนะครับ แล้วก็มีสาย XLR ต่อเข้ามา กับ ช่องสัญญาณขาเข้านะครับ in 2 กรณีนี้รูปนี้ก็คือ Audio Interface นะครับ กล่อง Audio Interface ก็จะมี Input อยู่ 2 Channel แล้วก็มี Output อยู่ 2 Channel นะครับ ไมค์ของเราก็จะต่อเข้ามากับ Input ใด Input หนึ่งนะครับ แล้วก็ร่วมกับตัวไฟเลี้ยงไมค์นะครับ ตัว Phantom Power ชุดนี้ก็จะสามารถทำงานได้แล้วนะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมซึ่งเห็นในภาพนี้ก็คือจะเป็นช่องสัญญาณสำหรับทำ loop back นะครับ หรือว่าเราสามารถใช้สัญญาณขา out ของ Audio Interface ในการต่อไปที่ AVR ได้เช่นกันนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ กรณีใช้กับโปรแกรม REW ก็จะเป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ ก็จะมีอันแรกเลยก็คือสาย HDMI ต่อไปที่ AV receiver นะครับ ส่งสัญญาณเสียงไปที่ลำโพงนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสายไมค์นะครับ เป็น XLR ต่อเข้ากับทางด้านสัญญาณขาเข้าของ Audio Interface ในกรณีนี้เลือกช่องที่ 2 นะครับ Input 2 นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมวางแผนไว้ว่าอาจจะใช้ร่วมกับ ซอฟต์แวร์ตัวอื่น ซึ่งสามารถวัดผลได้เรียลไทม์ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมฟรีที่เรียกว่า Lita นะครับ ผมก็เลยมีอุปกรณ์ เพิ่มขึ้นมาอีกชุดหนึ่งก็คือสาย Y นะครับ กรณีนี้ มีสายสำเร็จรูปขายนะครับ ซึ่งราคาไม่แพง ขั้วต่ออันแรกเลยก็คือทางด้าน Output นะครับ สาย Y ตัวนี้จะส่งสัญญาณเสียงเป็นวนลูปกลับไปทางด้าน Input อยู่ 1 เส้นนะครับขั้วต่อตัวนี้นะครับให้ระวังนิดนึงนะครับ ให้ดู Audio Interface ของเราด้วยต้องเป็นขั้วต่อแบบ TRS นะครับ ส่งสัญญาณขาออกวนลูปกลับเข้ามานะครับ สัญญาณขาออกจะแบ่งเป็น 2 สายนะครับ out 1/1 1/2 1/1 จะวนลูปกลับเข้ามาที่ in 1 ของ Audio Interface นะครับ เพื่อเป็นสัญญาณอ้างอิง ในการวัด time delay นะครับของอุปกรณ์เอง แล้วก็ตัว out 1-2 ตัวนี้ก็จะ เป็นสัญญาณขาออกนะครับ ตรงไปที่ ตัว AV receiver นะครับ ซึ่งบางครั้งสัญญาณขาออกตัวนี้ AV receiver ของเราเนี่ย ในกรณีที่เป็น input นะครับ AVR ถ้าเรามี input ที่เป็นขั้วเป็น RCA ก็ต้องต่อสายนะครับ ให้ถูกด้วยนะครับ ผมเจอปัญหา การต่อสายที่ผิดสัญญาณก็เลยมาไม่สม่ำเสมอ แล้วเพิ่งมาทราบว่าช่างต่อสายให้เราผิดนะครับ ดังนั้นบางครั้งเราอาจจำเป็นต้องให้ช่างดูวงจรนี้แล้วก็ต่อสายให้เรานะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ดังนั้นในการต่อสายที่เป็น ในการใช้อุปกรณ์ที่เป็น Audio Interface นะครับ บวกกับสายวงจรต่างๆ ก็ จากที่เห็นอาจจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือมีประโยชน์ในการใช้ร่วมกับซอฟต์แวร์ตัวอื่นนะครับ มีการ วัดสัญญาณอ้างอิงได้นะครับ ก็แล้วแต่ที่เราจะจัดอุปกรณ์ขึ้นมาในการทำงานนะครับ เบื้องต้นก็ ขออธิบายเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ